กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
เราคงเคยได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับว่า ความเหงาเนี่ยมันฆ่าคนได้ แต่จะเป็นยังไงถ้าผมบอกว่า มีที่หนึ่งบนโลกที่ความเหงา มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึก แต่กลายเป็นเรื่องผิดกฎหมายไปเลย ใช่ครับ ผิดกฎหมายจริง ๆ
ฟังแล้วอาจจะดูเหมือนเป็นมุกตลกนะครับ แต่เปล่าเลย นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประเทศที่เรารู้จักกันดี อย่างสวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนแห่งนาฬิกาหรู ช็อกโกแลตอร่อยๆ แล้วก็เทือกเขาแอลป์สวยๆ นี่แหละครับ
ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะ ถ้าเราจะเลี้ยงหนูตะเภาหรือที่เรียกกันว่า Guinea Pig แค่ตัวเดียว โดนนะครับ เพราะกฎหมายของเขาเนี่ยระบุไว้ชัดเป๊ะเลยว่า การทำแบบนั้นน่ะ มันคือการทารุณกรรมสัตว์
เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่า ว่าไอ้กฎหมายที่ฟังดูแสนจะแปลกนี้เนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันแปด ครับ ตอนนั้นสวิตเซอร์แลนด์นี้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลยนะ ด้วยการผ่านกฎหมายคุ้มครองสัตว์ฉบับใหม่เอี่ยมที่มีชื่อว่า Animal Protection Ordinance
คือหัวใจหลักของกฎหมายฉบับนี้มันล้ำไปกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เขาไม่ได้มองแค่เรื่องพื้นๆอย่างเออสัตว์มีอะไรกินไหม มีที่อยู่โอเคหรือเปล่า แต่เขามองลึกลงไปถึงสิ่งที่เรียกว่าสิทธิทางสังคมของสัตว์เลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแนวคิดที่ก้าวหน้ามากๆเลยครับในตอนนั้น
ในกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า สัตว์ที่เป็นสัตว์สังคมก็คือ สัตว์ที่โดยธรรมชาติของมันแล้วเนี่ยต้องอยู่กันเป็นฝูงหรืออยู่เป็นคู่ ห้ามเลี้ยงให้อยู่ตัวเดียวเด็ดขาดครับ เพราะถือเป็นการทำร้ายพวกมัน และแน่นอนเจ้าหนูตะเภาเนี่ยก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเต็มๆเลย
ทีนี้คำถามคือ แล้วทำไมทำไมต้องไปซีเรียสกับความเหงาของเจ้าหนูตัวเล็กๆ ขนาดนั้นด้วยล่ะ คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวนะครับ แต่มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆ ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ด้วย
คือเราต้องเข้าใจธรรมชาติของเจ้าหนูตะเพกันก่อนนะครับ พวกมันเนี่ยเป็นสัตว์ที่เอ่อค่อนข้างจะเปราะบางทางอารมณ์มากๆเลยนะ ดังนั้นการมีเพื่อนอยู่ข้างๆเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องแก้เบื่อ แต่มันคือกลไกการเอาชีวิตรอดที่สำคัญที่สุดของพวกมันเลยก็ว่าได้
โอ้โห แล้วความแตกต่างนี่มันชัดเจนสุดๆ เลยครับ คือนักชีววิทยาเขาพบว่าเวลาหนูตะเภาอยู่ด้วยกันเนี่ย พวกมันจะสื่อสารกันตลอดเวลาเลยนะ ทั้งส่งเสียง ทั้งสัมผัสตัวกัน ซึ่งมันทำให้พวกมันรู้สึกปลอดภัยมากๆครับ แต่พอต้องอยู่ตัวเดียวปุ๊บ เรื่องใหญ่เลย ร่างกายมันจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาเยอะมากจนเป็นอันตรายเลยครับ แล้วผลที่ตามมาก็คือ ซึมเศร้า ไม่กินอาหาร ภูมิคุ้มกันก็ตก และที่แย่ที่สุดคืออาจจะตายเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย โดยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่ว่ามาทั้งหมดนี่แหละครับ รัฐบาลสวิสเขาเลยตีความเลยว่า การปล่อยให้สัตว์สังคมอย่างหนูตะเภาต้องอยู่ตัวเดียวเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการทรมานจิตใจกันดีๆ นี่เอง และนั่นก็เลยเป็นที่มาของกฎหมายที่บังคับว่า ต้องเลี้ยงอย่างน้อยสองตัวเสมอครับ
แต่แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะกฎหมายที่ดูเหมือนจะตั้งใจดีสุดๆ อันเนี้ยเนี่ยนะ ดันไปสร้างปัญหาใหม่ที่แบบโอ้โห ปวดหัวตึ๊บเลย ตามมาแบบไม่น่าเชื่อ ลองนึกภาพตามนะครับ เราทำตามกฎหมายเป๊ะเลย ไปซื้อหนูตะเภามาเลี้ยงสองตัว ทุกอย่างแฮปปี้ดี แต่เราก็รู้กันใช่ไหมครับว่า สิ่งมีชีวิตเนี่ยอายุขัยมันไม่เท่ากัน พอวันหนึ่งตัวหนึ่งมันตายจากไป เท่านั้นแหละครับ หนูตะเภาที่น่าสงสารที่เหลืออยู่แค่ตัวเดียว กลายเป็นสัตว์เลี้ยงผิดกฎหมายไปในทันที เพราะอะไร ก็เพราะมันดันเหลือตัวเดียวนะสิครับ เจ้าของก็ต้องวุ่นวายสิครับทีนี้ รีบไปหาตัวใหม่มาเป็นเพื่อน แล้วพอตัวนั้นตายอีกล่ะ ก็ต้องหาใหม่ วนลูปไปเรื่อยๆ กลายเป็นวงจรที่ไม่จบไม่สิ้นไปซะงั้น
คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วจะออกจากหลุมนรกนี้ได้ยังไงล่ะ มันมีทางออกที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ไหม และนี่แหละครับคือความสุดยอดของคนสวิส ในเมื่อมีกฎหมายที่มันดูจะยุ่งยากซับซ้อน เขาก็หาทางออกที่มันสร้างสรรค์ แบบที่เราคาดไม่ถึงได้เสมอ
จากปัญหานี้เองครับ มันเลยทำให้เกิดธุรกิจรูปแบบใหม่เอี่ยมขึ้นมาเลย นั่นก็คือ บริการเช่าหนูตะเภาครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย มีบริการให้เช่าเพื่อนแก้เหงาสำหรับน้องหนูตะเภาจริง ๆ ครับ
หลักการทำงานของมันก็ง่ายมากๆเลยครับ คือมันจะมีฟาร์มที่เขาเลี้ยงหนูตะเภาไว้เลยเฉพาะเลยนะ แล้วหนูพวกนี้จะถูกฝึกมาให้เข้ากับเพื่อนๆใหม่ได้ง่าย พอหนูของเราเหลือตัวเดียวใช่ไหมครับ ก็ไปเช่าหนูจากฟาร์มนี้มาอยู่เป็นเพื่อน พอถึงวันที่หนูตัวเดิมของเราจากไป เราก็แค่เอาหนูตัวที่เช่ามาเนี่ยไปส่งคืนที่ฟาร์ม จบเลย ไม่ต้องผูกมัดตัวเองให้ต้องเลี้ยงตัวใหม่ไปเรื่อยๆ โอ้โห เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ต้องบอกว่า win-win กันทุกฝ่ายของจริงเลยครับ
แล้วเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ที่หนูตะเภานะครับ ความใส่ใจในสวัสดิภาพของสัตว์ของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย มันยังครอบคลุมไปถึงสัตว์สังคมชนิดอื่น ๆ อีกเพียบเลย
อย่างเช่น ปลาทองเนี่ยก็ห้ามเลี้ยงตัวเดียวนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคือ ห้ามเลี้ยงในโหลกลมเด็ดขาด เพราะเขาบอกว่ามันทำลายการรับรู้ทิศทางของปลา หรืออย่างนกแก้วก็ต้องมีเพื่อนให้บินเล่นด้วยกัน ไม่ใช่ขังเดียวๆ แม้แต่แมวครับ ถ้าจะเลี้ยงตัวเดียวเนี่ยต้องพิสูจน์ให้ได้นะว่า น้องแมวเนี่ยสามารถออกไปเดินเล่นข้างนอกได้ หรืออย่างน้อยๆก็ต้องมองเห็นแมวตัวอื่นจากหน้าต่างได้ นี่แหละครับ คือมาตรฐานของความเห็นอกเห็นใจ ที่เขายกระดับให้กลายเป็นกฎหมายเลย
เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยนะครับ อาจจะฟังดูแล้วแบบโหยยุ่งยากจังเลยสำหรับคนเลี้ยง แต่สิ่งที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ มันสะท้อนให้เราเห็นถึงระดับการพัฒนาทางความคิดของสังคมเขาเลยนะครับ ที่มองเห็นและยอมรับว่า ไม่ว่าจะชีวิตไหนๆ ก็ล้วนมีความรู้สึกเหมือนกัน
คือกฎหมายพวกนี้เนี่ยเป้าหมายของมันจริง ๆ ไม่ได้มีไว้เพื่อจะจับผิดใครหรอกครับ แต่มีไว้เพื่อเตือนใจเราทุกคนมากกว่า ว่าแม้แต่สัตว์ตัวเล็ก ๆ ที่พูดไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่ควรต้องมาเผชิญกับความโดดเดี่ยว เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นคน หรือจะเป็นหนูตะเภาก็ไม่มีใครหรอกครับที่สมควรจะต้องอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้
เรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่น่าคิดต่อนะครับว่า กฎหมายแบบนี้เนี่ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วมันคือมาตรฐานที่สังคมของเราควรจะทำได้แล้วกันแน่ ก็เป็นคำถามที่ฝากไว้ให้ลองไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ